ไพ่ประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2568 มาแล้วนะคะ วันนี้ได้ไพ่หมายเลข 6 ค่ะ วันนี้ถ้าคิดอะไรหวังอะไรนะคะ ถามว่าจะสำเร็จไหม หมอจูนว่า สำเร็จนะ แต่อาจจะไม่ใช่ เวลาที่เรากำหนดไว้หรือคาดหวังเอาไว้นะคะ มันอาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไรเหนื่อยๆช้าๆกว่าที่เราคิดนะ ถามว่าสำเร็จไหม มีเกณฑ์สำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะอาจจะไม่ค่อยหวานช่วงนี้ในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะไปเรื่อยๆเหนื่อยๆนะคะ <laughs> แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลามุ้งมิ้งกันนะคะนะก็ไม่ค่อยหวานช่วงนี้นะ ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับแขน ขานะคะ แล้วก็ อาจจะปวดหัวร่วมได้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภโชคลาภมีไหมจะว่าไม่มีก็นิดๆหน่อยๆนะคะตะมุตะมินะ แต่ว่าอย่าลงทุนเยอะนะคะ มีนิดๆหน่อยๆนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ วันนี้ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณประสบความสำเร็จ และทุกย่างก้าวขอให้เดินด้วยสตินะคะ